เคยสงสัยไหมว่าคนรวยที่มีเงินลงทุนหลักพันล้านบาทเนี่ยเขาลงทุนกันยังไง วันนี้จะพาไปรู้จัก Diversification วิธีลงทุนที่กลุ่มนักลงทุนรายใหญ่ระดับ Ultra Rich อย่าง Tiger ยี่สิบเอ็ด เขาใช้กัน ลองนึกภาพว่าถ้าคุณเก็บเงินมา สามสิบ ปีเพื่อใช้ตอนเกษียณ และเอาเงินทั้งหมดไปลงทุนในหุ้นแค่ตัวเดียว แต่วันดีคืนดีก็ดันมีข่าวร้ายมากระทบหุ้นตัวนั้น จนราคาดิ่งลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในวันที่เราต้องใช้เงิน พอเป็นแบบนี้แล้วแผนใช้เงินตอนเกษียณก็ต้องถูกพับไป นี่แหละค่ะเหตุผลที่เราควรกระจายการลงทุน หรือที่เรียกว่า Diversification ไปในหลาย ๆ สินทรัพย์ไม่ใช่แค่ลงทุนในหุ้นไม่กี่ตัวเท่านั้น ด้วยคอนเซ็ปต์ที่ว่าสินทรัพย์แต่ละประเภทจะเคลื่อนไหวไม่เหมือนกันในแต่ละสภาวะตลาด เช่นในช่วงที่เศรษฐกิจโต หุ้นมักทำผลตอบแทนได้ดี แต่ถ้าช่วงเศรษฐกิจซบเซา พันธบัตรหรือทองคำที่เคลื่อนไหวสวนทางกับหุ้นก็อาจช่วยพยุงพอร์ตไว้ได้ ถ้ากระจายการลงทุนอย่างถูกวิธี ความเสี่ยงของพอร์ตก็จะลดลง แถมยังมีโอกาสได้ผลตอบแทนจากหลายสินทรัพย์อีกด้วย แล้วต้อง diversify แบบไหนให้พอร์ตแข็งแรง มาลองสองวิธีที่กลุ่ม Tiger ยี่สิบเอ็ด เขาใช้กันค่ะ หนึ่ง. ไม่ลงทุนแค่สินทรัพย์ประเภทเดียว คือพวกเขาไม่ได้ถือแค่หุ้นหรือพันธบัตรอย่างเดียว แต่กระจายการลงทุนในสินทรัพย์หลายประเภท เช่นหุ้น พันธบัตร อสังหาริมทรัพย์ หรือทองคำ สอง. ในแต่ละประเภทสินทรัพย์ก็ให้กระจายการลงทุนไปหลาย ๆ อุตสาหกรรมและหลายประเทศ เช่นถ้าลงทุนหุ้นก็ให้กระจายไปทั้งหุ้นในประเทศ หุ้นสหรัฐ และหุ้น emerging markets เป็นต้น แต่ถ้าทำเองยากเนี่ย ลองใช้ อี ที เอฟ เป็นตัวช่วย เพราะมันช่วยให้เราลงทุนในสินทรัพย์หลายประเภทได้ง่ายขึ้น อย่างที่เคยอธิบายไว้ในคลิปก่อน ลองเช็คพอร์ตตัวเองกันดูนะคะว่ากระจายการลงทุนดีพอหรือยัง แต่ถ้ายังไม่แน่ใจเนี่ย กดติดตาม StashAway ไว้เลยค่ะ เดี๋ยวจะมาแชร์เทคนิคการทำ diversification ที่ดีกันต่อค่ะ